วัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดพาเพื่อนๆนะครับ มาชมหัวรถจักร 08-32U นะครับ ทำงานอยู่ย่านโค้งบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับ เจ้า 08-32U นะครับทำหน้าที่อัดหินลงใต้หมอนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ยกระดับรางนะครับ ยกระดับรางให้ได้ระดับนะครับ แล้วก็อัดหินเข้าไปใต้หมอนนะครับ เพื่อให้ไปรองรับรางที่ถูกยกขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีบูธ2ตัวนะครับ ยกรางขึ้นนะครับ ช่วงนี้ที่โค้งบ้านโป่งนะครับ กับจุดตัด ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ เครื่องจักรหนักมาอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าต้องระดมกันให้เสร็จนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ